เรามาดูน้องเขาน้องน้องน้ำแข็ง
อืมยังไม่แข็ง
ดูหน้า
เพิ่นมัก
ดูหน้าตาเขานะครับดูหน้าตาเขา
เพิ่นมักเอาลองตบปลาดูตบตบขาดูเออเพิ่นสิซบขา
อ่า อ่า
ไม่ไม่ตบตบขาเต็งเนี่ยเออเออนั่นนั่นนั่นเนี่ยนะ
อ่าเขาย้อยนะครับหัวเขาเริ่มย้อยแล้ว
อืมอืม <laughs> บอกบอกว่านอน
หัวย้อยลง
บอกว่านอน Okay.
<coughs> อ่านอนนอนนอน
เออนอน
นอนนะครับนอนนอน
นอนเออนอน เออนอนนะอืม
นอน เอานอน นอนหรือเปล่านอนหรือเปล่า นอนแล้วนะนอนแล้ว เรียบร้อยครับเขานอนแล้วตอนนี้
คอพับคออ่อนง่าย
พอพักพออ่อนแล้ว ดูดูหน้าสองนอนนะครับ <laughs> มีซิกแพคด้วย
อ้วนไหม
<laughs> มีซิกแพค ซิกแพคอย่างเท่ นี่ ตอนนี้มันมีมีจุกอันนี้ด้วยครับนี่มีจุก จุกนมนะครับมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบโอ้มีสิบจุกนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยเราผ่าตัดเขาเสร็จแล้ว <coughs> มา มาดูไอ้หนุ่มกันบ้างทีนี้ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเมืองขอนแก่น ไอ้โต้มานี่โต้ โต้
เว้ายาก
นี่มานี่นี่ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เออ โห
อืม อืม
ขนปุกปุยนะไม่เห็นว่า ไม่เห็นตัวเลย น้องโต้น้องโต้นะฮะน้องโต้ นี่มาดู หมาพันธุ์อารัสกันนะครับ
ผสมบางแก้ว
ขนอย่างเยอะเออผสมบางแก้วด้วย ดูขนอย่างเยอะโอ้โห เอาไปยัดไส้หมอนก็ได้มั้ง
<laughs> ขนฟูแต่ละเทียติ
ดูเหมือนสิงโตไหมดูดูดู
เป็นสิงโต
ดูหน้าสิงโตเขาหน้าสิงโตเขาโอ้โห
ชอบเด่นชอบให้หยอก
อ่า
เพราะไปใส่ดอกถ้าได้หยอก
อันนี้เดี๋ยวนอนในเบิดมือ
อืมเงยนั่นนะ
นี่ นี่มาดูมาดูมุมนี้มาดูมุมนี้หน้าเขาหน้าเขาดูหน้าเขามุมนี้ นี่ ช่วย เอาสำหรับคลิป เล่นกับหมานะครับก็น่าจะจบแล้วล่ะ เอาจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย